สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผศ บีที ชาแนล วันนี้มากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้ว ที่อัญเชิญจากสาธารณรัฐประชาชนจีน มาประดิษฐานณท้องสนามหลวงประเทศไทย ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ඉතිපිසෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විජ්ජාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදු අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරථි සත්තා දේව මනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති.
ธาตุเจดีย์ เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ บริโภคเจดีย์ เจดีย์คือสิ่งหรือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเคยทรงประกอบกิจธรรมสังเวชนียสถานสี่ ธรรมเจดีย์ เจดีย์บรรจุพระธรรม ใบลานจารึกพุทธพจน์ อุเทสิกะเจดีย์ เจดีย์สร้างอุทิศพระพุทธเจ้า อันได้แก่พระพุทธรูป มลกษัตริย์ ประชาชน และพระสงฆ์ อันมีพระมหากัสสปะเถระเป็นประธาน ได้พร้อมกันกระทำการถวายพระเพลิงพุทธสรีระ ณ มกุฏพันธนะเจดีย์แห่งกรุงกุสินารา ด้วยอานุภาพของเทพยดา เพลิงได้ลุกผุยพุ่ง เผาพระพุทธสรีระ พร้อมทั้งจิตกาธาน พระธาตุทั้งหลายของพระพุทธเจ้า และบริขารทั้งหมดทั้งสิ้น อันนรชนบูชาแล้ว
ข้าพเจ้ากราบไหว้พระธาตุของพระพุทธเจ้านั้นด้วยเสียงกล้าว ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเถิด
พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุผู้เป็นบุรุษที่ประเสริฐอันสูงสุดมีแปดทนาน เจ็ดทนานบูชากันอยู่ในชมพูทวีป ส่วนอีกทนานหนึ่ง พวกนาคราชบูชากันอยู่ในรามคาม
ด้วยพระเดชแห่งพระสารีริกธาตุนั้นแหละ แผ่นดินนี้ประดับแล้วด้วยนักพรตผู้ประเสริฐที่สุด พระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าผู้มีจักษุนี้ชื่อว่าอันเขาสักการะกันดีแล้ว สาธุ
พุทธบารมี พระสรีรธาตุ การฉลองพระบรมสารีริกธาตุพระผู้มีพระภาคเจ้าอันประเสริฐ ได้บังเกิดการแผ่ขยายไปทั่วอินเดีย พระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตร ทรงทำพระสถูปณเมืองกบิลพัส กษัตริย์ถูลีเมืองอลกปะ ทรงทำพระสถูปณเมืองอลกปะ กษัตริย์โกลิยะเมืองรามคาม ทรงทำพระสถูปณเมืองรามคาม พราหมณ์ผู้ครองเมืองเวททีปะ ทรงทำพระสถูปณเมืองเวททีปะ เจ้ามัลละเมืองปาวา ทรงทำพระสถูปณเมืองปาวา เจ้ามัลละเมืองกุสินารา ทรงทำพระสถูปณเมืองกุสินารา พุทธศักราช สองร้อยสิบแปด พระเจ้าอโศกขึ้นครองราชย์ พระองค์เสด็จจาริกกราบไหว้บูชาสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา รับสั่งให้สร้างสถูป แปดหมื่นสี่พัน องค์ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานไว้ในที่ต่างๆ ทั้งในและนอกพระราชอาณาจักร ทำให้พระบรมสารีริกธาตุกระจายไปในนานาประเทศ และเผยแผ่มายังประเทศไทย พุทธศักราช สองร้อยสามสิบหก พระพุทธศาสนาเข้ามาสู่ดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบัน สมัยเดียวกันกับประเทศศรีลังกา ด้วยการส่งพระสมณทูตไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศต่างๆ เก้าสาย โดยเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์อินเดีย พระธาตุและพระบรมสารีริกธาตุได้รับอัญเชิญมาประเทศไทย พระโสนะและพระอุตระได้เดินทางจากแคว้นมคธเข้ามาประดิษฐานพระพุทธศาสนา พระธาตุพนม ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งอีสาน ตามตำนานกล่าวถึงพระมหากัสสปะได้นำพระอุรังคธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากชมพูทวีป พระบรมธาตุนครศรีธรรมราช มีตำนานว่าเจ้าชายทันตกุมาและพระนางเหมาลา อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาสร้างเจดีย์เป็นที่ประดิษฐาน ภาคเหนือปรากฏพระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุศรีจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ พระธาตุหริบุญชัย จังหวัดลำพูน พระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่ พระธาตุแช่แห้ง จังหวัดน่าน พระธาตุหลวงลำปาง จังหวัดลำปาง พระธาตุดอยกองมู จังหวัดแม่ฮ่องสอน ภาคอีสานปรากฏพระธาตุพนม พระธาตุเชิงชุม พระธาตุเรนูนคร พระธาตุศรีคูณ พระธาตุมหาชัย พระธาตุประสิทธิ์ พระธาตุท่าอุเทน พระมหากษัตริย์ไทยทรงเป็นองค์ศาสนูปถัมภก ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า อุปราชอังกฤษที่ครองอินเดียได้มอบพระบรมสารีริกธาตุแก่ประเทศไทย พระปิยมหาราชอัญเชิญจากอินเดียมากรุงเทพ ทรงบรรจุไว้ที่เจดีย์ภูเขาทอง วัดสะเกศราชวรมหาวิหาร ความศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาในประเทศไทยและทั่วทั้งโลกได้เกิดนิกายการนับถือที่ต่างยึดถือพระบรมศาสดาองค์เดียวกันด้วยความยึดมั่น นิกายมหายาน นิกายเถรวาท นิกายวัชรยาน นิกายนวยาน อันล้วนก่อเกิดจากการมีพระบรมสารีริกธาตุเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากเป็นอันดับที่สี่ของโลก โดยประเทศไทยเป็นประเทศที่มีผู้นับถือพระพุทธศาสนามากที่สุดเมื่อเทียบกับอัตราส่วนจำนวนประชากร และประเทศจีนมีผู้นับถือพระพุทธศาสนามากที่สุดถึงเกือบ สี่ร้อย ล้านคน ได้ปรากฏพระธาตุเขี้ยวแก้วสองซี่ ซึ่งหนึ่งในนั้นถูกนำไปยังซีลอน ปัจจุบันคือศรีลังกา โดยเหล่าสาวกของพระองค์ ส่วนอีกชิ้นถูกนำไปยังอุดิยานา ปัจจุบันอยู่ในปากีสถาน จากนั้นไปยังยูเหวิน ปัจจุบันคือมณฑลโฮตัน ในซินเจียงประเทศจีน ในช่วงกลางศตวรรษที่ห้า หลวงจีนฟาเซียน สมณจีนรูปแรกที่ได้เดินทางไปสืบพระศาสนา พระฟาเซียนได้นำพระเขี้ยวแก้วกลับไปที่เมืองหลวงของราชวงศ์ฉี คือเจี้ยนคัง ปัจจุบันคือหนานจิง หลังจากสถาปนาราชวงศ์สุย พระเขี้ยวแก้วถูกส่งไปยังฉางอัน และต่อมาถูกย้ายไปที่เมืองหลวง ปัจจุบันคือปักกิ่งของราชวงศ์เหลียวเหนือ ในที่สุดพระธาตุได้รับการเก็บรักษาไว้ในเจดีย์เจ้าเซียนของวัดหลิงกวง เจดีย์พระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า เป็นเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่เพียงแห่งเดียวสำหรับการอนุรักษ์พระพุทธศาสนาที่สร้างขึ้นหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับการสนับสนุนจากแวดวงชาวพุทธในประเทศจีน เจดีย์ถูกสร้างขึ้นที่วิหารแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สองในแปดแห่งที่ยิ่งใหญ่ในเวสเทิร์นฮิลส์เพื่อประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าศากยมุนีที่เก็บรักษาไว้ในประเทศจีนมานานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนขวา ท้าวสักกะอัญเชิญไปประดิษฐานณจุลามณีเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำขวา อัญเชิญไปประดิษฐานณลังกาทวีป พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำซ้าย ประดิษฐานณภพพญานาค พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้าย อัญเชิญไปประดิษฐานณพระมหาเจดีย์ ณวัดหลิงกวง กรุงปักกิ่ง เสียงธรรมคำสวด บูชาเจดีย์พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ และสานสายสัมพันธ์สองแผ่นดินไทยจีน ดังผสานกังวาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระเขี้ยวแก้วได้อัญเชิญมาประดิษฐาน ณหอสมุดพระพุทธศาสนา มหาสิรินาถพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เพื่อเฉลิมพระบารมี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในวาระการเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ห้าสิบ ปีไทยจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเขี้ยวแก้วองค์นี้ได้อัญเชิญมาประดิษฐานณท้องสนามหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วเพื่อต้องการบูชาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลเทอญ อหังวันทามิอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปูชะนัฏฐายะปรมะสารีริกะทาถาธาตุงไมหังทีฆะระตังหิตายะสุขายะ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัส สิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา